นะครับอันนี้ไฟต่ำ แล้วก็อีกครั้งนึงก็จะเป็นไฟสูงนี่นะไฟสูงครับ สูงต่ำแล้วก็ปิดนะครับเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมให้แน่นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสาย สวัสดีครับมาเดช Channel นะครับพวกผมนะครับช่างบินนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำสวิตช์ไฟสามสเต็ปนะครับ เป็นไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับก็คือก็คือจะมีไฟสูงไฟต่ำแล้วก็มีปิดด้วยนะครับ โดยใช้ ตัวนี้นะ หนึ่งตัวนะครับตัวสวิตช์ไฟสามสเต็ปตัวนี้เนี่ย แล้วก็มีสายไฟนะครับ สายไฟอะไรก็ได้นะครับสองเส้นนะครับ แล้วก็มี ขั้วไฟสามสายนี่นะครับ แบบนี้ นะซื้อได้ตามแล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ฝาครอบหน้านะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับโอเค ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวก็คือผมจะ เอาสีน้ำเงินนะครับ นะครับ เชื่อมกับสีนี้สีเหลืองเป็นสีนี้แล้วก็ทิ้งสีแดงไว้สีหนึ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพันให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็พันให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันช็อตนะครับ ก็เหลือสีแดงไว้ เนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็นะครับ ตัวนี้เป็นสายสีชมพูนะฮะเห็นไหมฮะ ผมก็ตัดสองสายชมพูเนี่ยออกแล้วก็มาเชื่อมกับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่นะทำให้ดูนะครับ ก็ปลั๊กสองสองสายเนี่ย มันจะมีสองสายข้างนะครับสองสายนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะดูผมสองข้างนี้นะ เพื่อสายสีชมพูมันจะมีเส้นเดียวนะครับ ขาวชมพูนะครับอย่าตัดผิดเส้นนะครับ ถ้าไม่งั้นมันไม่ดับนะ มันจะมีสีชมพูเนี่ยนะครับเราก็ต่อให้มันมาอ้อมนี่นะครับ แล้วก็สวิตช์เสียบ เสียบแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วสีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเส้นสีเหลืองอยู่
ไว้ก้าไว้
แล้วก็เอาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ต่อเข้ากับเส้นสีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ อ่า ต่อประมาณนี้ครับ อันนี้ต่อสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องพันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ จะจะลองเสียบปลั๊กตรงไฟหน้าเลยนะครับ
สาธุ
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟสูงอยู่นะฮะ ไฟต่ำนะครับ แล้วก็ปิด อันนี้ปิดแล้วนะฮะ อ่า ดูใหม่ครับ นี่ไฟสูงครับ ไฟสูง ไฟสูง ไฟต่ำ แล้วก็ปิดครับ เป็น ตอนนี้ครบวงจรแล้วครับ
วิธีหนีตำรวจ
โอเค ก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะประกอบกลับ ก่อนที่จะประกอบกลับก็ เดี๋ยว ก่อนที่เพื่อนๆจะประกอบกลับนะครับ ก็ให้พันเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นมันชน สายไฟมันชนโครงเนี่ย ชนเหล็กแบบนี้มันจะช็อตทันทีนะฮะ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้พันเราต้องพันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดตรงนี้แล้วค่อยดึงออกไป หมดเลย โอเค
เลโก้มีกลุ่มลับอยู่
ก็หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ท นี่ไฟหน้า ไฟหน้าปิดอยู่นะ ผมปิดอยู่นะ ก็เดี๋ยวมาเป็นไฟต่ำก่อนครับ ไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟต่ำ แล้วก็อีกครั้งนึงก็เป็นไฟสูง นี่นะ ไฟสูงครับ สูง ต่ำ แล้วก็ปิดนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมให้แน่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ ใส่ของเดิมได้เหมือนกันสนิทเลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นของที่ถอดออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ติดรถมานะ อันนี้ที่ผมใส่ไปก็จะเป็นสามสเต็ป ทรงเดียวกันครับ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็สามารถเม้นต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ